ฝนมันหยุดลงแล้วเราก็มาจับจองพื้นที่ สถานที่ตรงนี้ ให้มันเป็นภาพประวัติศาสตร์
และเข้มงวดตามคำสั่งบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จังหวัดชลบุรี
เรื่องพมันละสัญญาบอกว่าเรื่องพมันสัญญาบอก
ตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ไม่เสื่อมศรัทธา อยากจับหลักมันสัญญา
การที่ท่านอ่านคำสั่ง พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 ผมได้ตอบท่านรองผู้การไปหลายครั้งแล้วว่า
เดือนน้องโอ เป็นอย่างมากที่ ได้เสียสละ เพราะเวลาอ่านประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ย พูดว่าอาจ
เดี๋ยวจะหาว่าผิดพรบ
อันตรายจริง